ใจร่มร่ม 21 สิงหาคม รู้ชัด อิ๊งลาออกหรือไม่ นายจตุพรพรหมพันธุ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live รายการประเทศไทยต้องมาก่อน เมื่อ 16 สิงหาคม 2568 โดยคาดว่า อุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร จะลาออกจากนายกหรือไม่ สิ่งสำคัญต้องประเมินที่การตัดสินใจไปไต่สวนที่ศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 21 สิงหาคม หรือไม่ ซึ่งขณะนี้ยังไม่รู้แน่ชัดว่าจะไปหรือไม่ไป ถ้านายกจะลาออกคงไม่ไปไต่สวนให้เจ็บตัวเพิ่มอีก แต่อย่างน้อยที่สุด คนที่เป็นนายกถ้ามีความเชื่อมั่นว่าตัวเองมีความสุจริตใจ ไม่ได้กระทำความผิดตามข้อกล่าวหานี้ ก็ไม่มีอะไรที่จะไม่ไป ต้องทายท้าเลยว่า ข้อเท็จเป็นอย่างนี้ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยกับการไปขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ อีกทั้งกล่าวว่าถ้าทักษิณชินวัตรและอุ๊งอิ๊งรอดหมดทุกคดีแล้ว ภาคประชาชนยิ่งฮึกเหิม ความไม่พอใจจะเพิ่มเป็นทวีคูณ ส่วนไม่รอดคดีต้องลุ้นใครจะเป็นนายกคนใหม่ ซึ่งปลายทางการเมืองมีอยู่เท่านี้ไม่มีความซับซ้อนอะไร นายจตุพรกล่าวถึงหนังสือชี้แจงของอุ๊งอิ๊งยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ โดยระบุสวผู้ร้องมีอคติ ว่าข้อเท็จจริงของคดีความนั้น สาระไม่ได้อยู่ที่ผู้ร้องมีอคติหรือไม่ แต่อยู่ที่การกระทำของผู้ถูกร้องได้เข้าเขตความผิดตามกฎหมายหรือไม่ ดังนั้นการทำลายน้ำหนักผู้ร้องจึงไม่ได้เกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ถูกร้อง การด้อยค่าสวไม่ได้ทำให้นายกอุ๊งอิ๊งมีคุณอะไรในเรื่องคดีศาลจะไปพิเคราะห์ว่าผู้ร้องมีอคติได้เหรอเพราะเขาไม่ได้ร้องเรื่องความเกลียดชังเป็นการส่วนตัวแต่เป็นการสนทนาระหว่าง uncle สมเด็จฮุนเซนกับนายกไทยและกลายเป็นปัญหาส่วนการอ้างว่าสมเด็จฮุนเซนไม่มีอำนาจตามกฎหมายนั้นนายจตุพรกล่าวว่าใครก็รู้ว่าสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาในทางพฤตินัยมีอำนาจสูงสุดของกัมพูชาเช่นเดียวกับทักษิณมีอำนาจเหนือลูกสาวนายกอุ๊งอิ๊งและพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งสิ่งนี้วิญญูชนพึงคิดเองได้ถ้านายกอุ๊งอิ๊งเห็นว่าฮุนเซนไม่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงแล้วไปคุยไปเจรจากับเขาทำไมแสดงว่าที่ไปเจรจานั้นคุณย่อมรู้ว่าเขามีอำนาจจึงเจรจาในเรื่องเปิดด่านการด้อยค่าแม่ทัพภาค2และเรื่องอื่นๆในคลิปเสียงตั้ง17 นาทีอย่างไรก็ตามนายกอุ๊งอิ๊งจะคุยกับฮุนเซนซึ่งบอกว่าเขาไม่มีอำนาจแล้วนายกไปตามนายภูมิธรรมเวชยชัยขณะเป็นรว.กลาโหมนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศและนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดชเลขาธิการนายกมาร่วมคุยด้วยทำไมแล้วยังรอนานถึง3 ชั่วโมงก็ไม่ได้คุยซึ่งสิ่งนี้เป็นพฤติกรรมย้อนแย้งกับการอ้างสมเด็จฮุนเซนไม่มีอำนาจและหน้าที่นายจตุพรกล่าวว่าหนังสือชี้แจงของนายกอ้างคลิปเสียงได้มาโดยไม่ชอบกฎหมายนั้นแต่นายกยอมรับว่าเป็นเสียงตัวเองและได้พูดจริงแล้วคลิปเสียงเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงสาธารณะซึ่งประชาชนต้องการจะรู้อยู่แล้วซึ่งสำคัญคลิปไม่ใช่การดักฟังแต่เป็นการบันทึกเสียงของคู่สนทนากรณีการฝ่าฝืนมร 144 ของรัฐธรรมนูญ 60 ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของปปช.นั้น โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก ถ้าไปถึงศาลรัฐธรรมนูญต้องใช้เวลา 15 วันวินิจฉัย ดังนั้นเข้าใจว่าปปช.คงใช้เวลาในการจัดจังหวะรอยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ จึงต้องรอดูสถานการณ์ศาลวินิจฉัยคดีในวันที่ 22 และ 29 สิงหาคม แล้วต่อเนื่องไปถึง 9 กันยายน ตัดสินคดีชั้น 14 ของทักษิณ พร้อมทั้งกล่าวถึงความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาว่า การยุยงของกัมพูชาส่อถึงการรบรอประทุขึ้นใหม่อีก แต่มีทางเดียวที่จะยุติได้ คือไทยต้องเปลี่ยนรัฐบาล เพื่อไม่ให้ตกเป็นเบี้ยล่างสมเด็จฮุนเซน ทั้งทางตรงและทางอ้อม การเจรจาแบบไม่เป็นเบี้ยล่าง จะทำให้สงครามนี้ยุติลง แต่ถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็เห็นอยู่แล้วว่าตลอด 30 ปี เต็มไปด้วยผลประโยชน์หลายเรื่องราวของคนที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นต้องเปลี่ยนรัฐบาลไม่ให้เป็นชุดมีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง ถ้าไม่เปลี่ยนก็อยู่กับสถานการณ์แบบนี้ต่อไป